สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำปลาทับทิเปรี่ยวเผ็ดนะครับ นี่ก็ปลานะครับหั่นนะครับ เสร็จแล้วมะนาว4ลูกนะครับ น้ำมะเขือ1ลูกนะครับ หอมแดง1นะครับ กระเทียมนะครับ โหระพานะครับ เสร็จแล้วพริกนะครับพริกแดงนะครับ แล้วอันนี้ก็เนยนะครับ เสร็จแล้วน้ำผึ้งนะครับ1ช้อนนะครับ เสร็จแล้วน้ำปลานะครับ3ช้อนนะครับ แล้วซอสปรุงอาหารนะครับ3ช้อนนะครับ เสร็จแล้ว กระเทียมแห้งนะครับ นี่มะนาวนะครับ3ลูก4ลูกนะครับ แล้วก็เนยนะครับ ใส่ลงไปนะครับแล้วก็คนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่นะครับน้ำผึ้งนะครับ เสร็จแล้วพริกนะครับ เสร็จแล้ว กระเทียมนะครับ นี่นะครับ ที่ตำไว้นะครับเล็กๆนะครับ เสร็จแล้วน้ำปลานะครับ ซอสปรุงอาหารนะครับ แล้วคนนะครับให้เข้ากันนะครับ แล้วโหระพานะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้สีแบบนี้นะครับ สำคัญอยู่ที่น้ำพริกนะครับหอมนะครับ นี่ก็ปลานะครับ โรยเกลือนะครับ ซอสแป้งนะครับ เอาแป้งโรยนะครับ บนปลานะครับแล้วก็สลับนะครับ แล้วแป้งนะครับ เติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันเยอะๆหน่อยนะครับ จะได้สุกๆ นี่ก็น้ำมันเดือดแล้วนะครับเราก็มาใส่ปลานะครับ สุกแล้วก็เราออกเลยนะครับ เป็นสีแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปลาทอดทับทิมนะครับ เปรี้ยวเผ็ดนะครับ ง่ายๆนะครับ ลองทำดูนะครับ แล้วใส่ถั่วนะครับ บน นี่นะครับ กระเทียมแห้งนะครับ ลองทำดูได้นะครับ ง่ายๆนะครับ อร่อยนะครับ